สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองนะคะ โดยที่อาจารย์จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาความคิดความรู้สึกและอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ อาจารย์ก็มีภารกิจที่อยากให้ทุกท่านได้ท้าทายตัวเองร่วมกันนะคะ ดูซิว่าเราจะ EQ ดีขึ้นได้ใน 31 วันไหม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกความอดทนค่ะนะคะ คน EQ ดีเขาก็จะต้อง อดทนได้ รอได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่อดทนไม่ได้ก็จะหงุดหงิดง่าย รอไม่ได้ ก็จะรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็จะอาจจะแสดงอารมณ์ทางลบออกมา โดยที่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกความอดทนกัน อาจารย์แนะนำหลักการเบื้องต้นไปก่อนเลยนะคะ ลองตั้งเป้าหมาย ในการฝึกความอดทนนะคะ กับสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกเศร้า หรือรู้สึกไม่ดีอะค่ะ ลองตั้งเป้าหมายนะคะ เพราะการฝึกความอดทนเป็นเทคนิคที่สำคัญในการจัดการกับอารมณ์ แล้วก็ความเครียดค่ะนะคะ ทีนี้ง่ายๆเลย ฝึกมาแล้วหลายวันนะคะ ก็ฝึกรับรู้ ฝึกรู้ว่ารู้แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงในวันนี้ ยอมรับกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น รู้ว่าเราเริ่มหงุดหงิดแล้วนะคะ ง่ายๆเลย ก็ อาจจะใช้การหายใจที่เราฝึกไปหลายรอบแล้วนะคะ ใช้การหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เพื่อลดความเครียดก่อน รู้ตัวทั่วพร้อมก่อนนะคะ อาจจะมีการนับ 1 ถึง 10 นะ 1 2 3 นับไปถึง 10 หรืออาจจะเป็นการนับถอยหลังก็ได้ แต่ไม่ใช่นับถอยหลังแล้วโพล่งนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็คือเพื่อเรียกสติ ก็เป็นการตอบสนองนะคะ กับความรู้สึกที่หงุดหงิด เหมือนกับแทนที่โมโหแล้วจะโพล่งเลย จะพูดอะไรที่แบบสวนแรงๆ ให้มันเกิดความสะใจนะคะ หรือทำให้คู่ต่อสู้ของเราหน้าหงายไปเลย เราตอบสนองใหม่ด้วยการหายใจ นะคะ หายใจอย่างสันติ ฝึกนับนะคะ หรืออาจจะ ฝึกการคิดบวก เช่น เขาคงไม่ได้แกล้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ฝึกแบบนี้เป็นประจำ มันจะช่วยได้นะคะ นี่เป็นเทคนิคเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนนะ ก็ไม่จดจ่อนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า เรา เจอ สภาพการจราจรที่ติดขัด หรือบางทีไหมคะ คุณตำรวจปล่อย ไฟแดงเนี่ยนะคะ ไฟเขียวเนี่ยปล่อยไปสัก3คันแล้วก็ <laughs> เอาเป็นแบบไฟแดงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยนะคะ เราอาจจะรู้สึก รีบเนาะ แล้วก็จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกหงุดหงิดถ้าจะต้องติดอยู่ในกับสภาพการจราจรที่ติดขัดนะคะแล้วก็ระบบไฟแดงมันไม่สมเหตุสมผลนะคะหรือเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับงานที่ยาก บวกท้อด้วยเนาะแล้วก็หาทางออกไม่ได้นี่ก็ทำให้เราหงุดหงิดละค่ะเรามีสถานการณ์ในชีวิตหลายสถานการณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจค่ะนะคะหรือว่าสภาพการเงินไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้นะคะหรือคำพูดของคนบางคน ที่มันแบบฟังแล้วเอ๊ะทำไมเขาใช้อะไรคิดนะเขาถึงพูดแบบนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำพูดที่ไม่พึงประสงค์นะหรือบางทีเราอยากจะโต้เถียงอ่ะอยากจะซัดไปแรงๆนะอยากจะโต้เถียงกับคนอื่น ซึ่ง บางทีเราต้องใช้ความอดทน เหมือนกับ จงมีความสงบเมื่อมีความก้าวร้าวนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่อาจารย์เอาไว้บอกกับตัวเองนะคะเวลาที่เจอคนที่รุนแรงหรือเจอคนที่ใส่อารมณ์ทางลบกับเรานะคะแทนที่เราจะแบบ จัดการไปอาจารย์ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าจงมีความสงบ เมื่อมีความก้าวร้าวนะคะ หรือบางทีเรา อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรากำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะคะแล้วก็ เหมือนไม่เสร็จสักทีนึงนะคะหรือเราคาดหวังว่า ไปรษณีย์ต้องมาส่งของให้เราในช่วงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้าวมันทำไมไม่มาแล้วไม่บอกหรือในช่วงเวลาที่สมมติว่าไปรษณีย์ทำงานตอนเปิดทำการตอน 8:30 นหรือ 9:00 นปรากฏว่า เราจะต้องอุตส่าห์ไปรับพัสดุละเราก็ต้องไปรับพัสดุ ตอน 10 โมงนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวลาที่แบบบางทีมันก็ไม่สมเหตุสมผลมันก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะหรือบางทีเราอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาที่ไม่สามารถหาทางออกได้เราก็หงุดหงิดคุกรุ่นอยู่อย่างเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายนะ ยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนฝึกความอดทนกับสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เราไม่พึงพอใจไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามที่เราคิด นี่เป็นแบบฝึกหัดทั้งหมดค่ะนะคะถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันคือแบบฝึกหัด มันคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ในการจัดใจของเราอาจารย์ว่าเรามันจะไปต่อได้ทีนี้ถ้าเราฝึกความอดทนได้เนี่ยมันลดความเครียดนะคะ แต่ไม่ใช่ฝึกความอดทนแบบกดดันกดดันเงี้ยไม่ใช่นะคะ มันจะต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะถ้าเราฝึกได้ มันจะช่วยลดความเครียด ความสัมพันธ์เราก็จะดีขึ้นเพราะเราก็จะไม่ไปเถียงไม่ไปใส่อารมณ์ทางลบให้กับคนอื่นนะคะ และเมื่อเรานิ่ง นิ่งแบบมีสตินะคะ เราจะสามารถจัดการกับปัญหาแล้วจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้ ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยลึกๆเนี่ยบางทีมันมีคำตอบที่ดีนะ ถ้าเราปรึกษานะจะแนะนำตัวเอง แนะนำกับหลายๆท่านเลยนะคะ ให้สมมติว่าเรากำลังถึงทางตันแล้วเราจะต้องหาทางออกกับชีวิตนะคะ ลองคิดมาเลยว่าเรามีทางเลือกอยู่2ทาง ทางเลือกที่1คือแบบนี้ ทางเลือกที่2คือแบบเนี้ย แล้วให้เราเนี่ยนิ่งๆและใช้ ตัวเราเองเนี่ยค่อยๆตัดสินใจว่าแล้วเราจะเลือกทางไหนนะคะ มันจะเป็นเส้นทางที่เหมาะสมกับเรามากๆ แต่เราจะทำแบบนี้ได้คือใจเราต้องนิ่งและสงบค่ะนะคะ เมื่อเราฝึกความอดทนได้เนี่ย มันจะช่วยให้เรา พึงพอใจในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราลดความเครียดลงได้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้ฝึกความอดทน อาจจะสมมติว่าอดทนกับการรอติดรถติดไฟแดงซึ่งติดนานมากอย่างเงี้ย ก็ไม่ไปจดจ่อกับไฟแดงที่จ้องไป ยิ่งจ้องไปมันก็แบบ มันก็ ไม่แบบ ไม่เป็นไฟเขียวสักทีนึง เปลี่ยนเลยค่ะ เอาละให้โอกาสตัวเองในการฟังเพลงดีๆสักเพลงหนึ่ง เห็นไหมคะ ย้ายการจดจ่อ แล้วก็ฝึกอดทนที่จะไม่เป็นคนที่แบบ โอ้โห ติดไฟแดงอีกแล้วแล้วโวยวายกับตัวเอง <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการฟังเพลง แล้วก็รู้สึก เพลงนี้ก็เพราะดี เห็นไหมคะ นี่ก็ดีกับเรา หรือฝึกชะลอการด่านะ <laughs> ชะลอการโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยการนับถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้เรา ถ้าเราบอกกับตัวเองว่าถ้าเรายังอารมณ์ไม่ดีอยู่ ยังมีความรู้สึกลบๆอยู่ เราจะไม่สื่อสารอะไรออกไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการพิมพ์นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกความอดทน เราลองนับ10ซิ นับ20ซินะคะ หรือของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะดื่มน้ำ1แก้ว ดื่มน้ำ2แก้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หาจุดที่เราเหมาะสมกับเรา ทีนี้ มันก็มีการศึกษาในเรื่องของงานวิจัยเยอะพอสมควรเลยนะคะ ทั้งทางด้าน ทั้งทางจิตวิทยา สังคมวิทยา และการศึกษาเนี่ย มันมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความอดทนนะคะ มีงานวิจัยบางชิ้นเนี่ย เขาศึกษาพบว่า เขาศึกษาความอดทนนะ ความอดทนเป็นคุณลักษณะของบุคลิกภาพที่ช่วยให้บุคคลสามารถรับมือกับความเครียดและความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อเราอดทนมากขึ้น ลองดูค่ะนะ ความอดทนไม่ได้น่ารังเกียจ ความอดทนไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะต้องลำบากลำบนนะ เพียงแต่ว่าเป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่ง อยากให้คิดแบบนั้นนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็มีการ สร้างแบบจำลองนะคะเพื่อจะวัด แล้วก็ประเมินความอดทนนะคะดูซิว่ามันจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆไหมอย่างเช่นการรับมือกับความเครียด การมีความหวัง การมีเป้าหมายในชีวิตทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับความอดทนทั้งนั้นแหละค่ะนะคะ หรือในบริบทของการศึกษาเนี่ยก็มีงานวิจัยบางชิ้น สำรวจแล้วก็พบว่านักเรียนที่มีความอดทนสูงจะมีผลการเรียนที่ดีกว่านักเรียนที่ไม่มีความอดทนก็จริงนะ <laughs> นะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะมีวิธีการสอนที่สามารถจะช่วยส่งเสริมความอดทนให้กับนักเรียนได้เขาจะออกแบบกิจกรรมมาค่ะนะคะที่จะทำให้นักเรียนมีความอดทน อาจารย์ว่าอันนี้มันสำคัญนะ ยุคนี้เป็นยุคที่บางทีเรารอไม่ได้นะคะเครื่องคอมพิวเตอร์ช้าหน่อยมือถือช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้หงุดหงิดแล้วค่ะนะคะฝึกความอดทนค่ะนะคะ แล้วบางคนนะคะ เขาก็จะประยุกต์ในการใช้ความอดทนนะคะนักวิจัยบางคนเขาก็ศึกษาแล้วก็ประยุกต์ใช้ความอดทนในด้านต่างๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานการกีฬาหรือบางคนก็เอามา ปรับปรุงนำมาประยุกต์เพื่อดูแลสุขภาพนะคะเขาก็สำรวจแล้วบุคคลที่มีความอดทนสูงจะสามารถรับมือกับความท้าทายแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะโอเคนะมันดีมากเลยนะเพราะฉะนั้นลองฝึกความอดทนนะคะ ประเมินให้คะแนนตัวเองก่อนเลยค่ะโดยปัจจุบันนะคะยังไม่ได้ฝึกเนี่ยเราความอดทนเราเป็นยังไงให้คะแนนไว้เต็ม10ให้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ลองใช้เทคนิคที่อาจารย์บอกไปนะคะนะ ลองดูซิว่า มันเป็นยังไงนะคะสภาพเราดีขึ้นไหมนะคะแต่อดทนมันต้องไม่ต้องกดดันนะอดทนต้องรู้สึกแบบเรากำลังฝึกนะคะในขั้นตอนของความอดทนลองดูค่ะว่าความอดทนของเราดีขึ้นไหมนะคะขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้เลยค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ